สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูมนอีกแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยรักเมืองไทย หัวข้อที่เด็กๆจะได้เรียนรู้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ธงชาติไทย สอง แผนที่ประเทศไทย สาม สัตว์ประจำชาติไทย สี่ ดอกไม้ประจำชาติไทย ห้า คำทักทายของไทย ธงชาติไทย ธงชาติไทยมีทั้งหมดสามสี คือ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน ความหมายของแต่ละสี สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนาก็คือศาสนาพุทธของเรานั่นเองค่ะ และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ แผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศไทยของเรามีรูปร่างคล้ายกับขวาน การแบ่งภูมิภาค หก ภูมิภาค ตามการแบ่งของคณะกรรมการภูมิศาสตร์แห่งชาติได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ สัตว์ประจำชาติไทยของเราก็คือช้างนั่นเองค่ะ ดอกไม้ประจำชาติไทยของเราก็คือดอกราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ สีของดอกไม้จะมีสีเหลืองค่ะ คำทักทายประจำชาติไทยก็คือคำว่าสวัสดี ถ้าเป็นผู้หญิงจะใช้คำว่าสวัสดีค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายจะใช้คำว่าสวัสดีครับ มาทบทวนเนื้อหากันอีกรอบนะคะ ธงชาติไทยมีสีอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ ธงชาติไทยมีสีแดง สีขาว และสีน้ำเงินค่ะ แผนที่ประเทศไทยมีรูปร่างคล้ายอะไรคะ เก่งมากค่ะ มีรูปร่างคล้ายกับขวานค่ะ สัตว์ประจำชาติไทยของเราคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ คือช้างนั่นเองค่ะ ดอกไม้ประจำชาติไทยคือดอกอะไรคะ เก่งมากค่ะ ดอกไม้ประจำชาติไทยคือดอกราชพฤกษ์ค่ะ คำทักทายของไทยคือคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ คือคำว่าสวัสดี ผู้ชายจะใช้คำว่าสวัสดีครับ ผู้หญิงจะใช้คำว่าสวัสดีค่ะ คำศัพท์น่ารู้
Red,
สีแดง
white,
สีขาว
blue,
สีน้ำเงิน
yellow,
สีเหลือง
elephant.
ช้าง เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ เมื่อทำใบงานเสร็จแล้ว ส่งภาพกิจกรรมมาที่กลุ่มไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ